ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด สิบ เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบและเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะลูกค้า ค่ะทุกเล่มจะเป็นงานแฮนด์เมดทั้งหมดเลยนะคะ รับประกันความคมรับประกันงานสวยตรงปกแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ เล่มที่หนึ่ง เล่มที่หนึ่งเป็นมีดแคมตีผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะลูกค้า รับประกันความคมนะคะ ค่ะสนใจ เล่มที่หนึ่งแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยนะคะ เล่มที่หนึ่งราคา หนึ่งพัน รวมส่งค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่สองเป็นมีดแคมตีผิวไฟเหมือนกันค่ะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้ว ความกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะคะ สันหนา ห้าจุดห้า มิล ตัวด้ามความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคลค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่สองราคา หนึ่งพัน รวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่สามเป็นแลมโบ้ตีผิวไฟนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะลูกค้า เล่มที่สามราคา หนึ่งพัน รวมส่งค่ะ ค่ะเล่มที่สี่เป็นมาเชเต้ลายเกล็ดมังกรนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้ว สันหนา ห้า มิลนะคะ ตัวด้ามไม้ประดู่ฉลุลายความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เล่มที่สี่ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ห้าเป็นมาเชเต้ ลายเกล็ดมังกร เล่มนี้ยาวหน่อยนะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสี่จุดสาม นิ้วนะคะ ความกว้าง สองจุดสอง นิ้ว สันหนา หก มิลนะคะ ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มที่ห้าราคา หนึ่งพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งจ้า ค่ะเล่มที่หกนะคะ เป็นมีดแล่ ใบขัดขาวนะคะ เล่มนี้เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะลูกค้า ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสาม นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา สามจุดห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ เล่มที่หกราคา หนึ่งพัน รวมส่งค่ะลูกค้า ค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะคะ เล่มที่เจ็ดราคา เก้าร้อย รวมส่งค่ะ เล่มที่แปดนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะคะ สันหนา ห้า มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว สี่จุดหก นิ้วนะคะลูกค้า ค่ะ เล่มที่แปดราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะ เล่มที่เก้านะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ หก นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ สันหนา สี่ มิล ตัวด้ามไม้มงคลความยาว สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เล่มที่เก้าราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะลูกค้า สวยงามค่ะ ซื้อไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ปอกผลไม้ได้ ค่ะเล่มที่สิบนะคะ ความยาวของใบมีด หกจุดห้า นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา ห้า มิล ตัวด้าม ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้มงคลนะคะ พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ ลูกค้าสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาททุกเล่มนะคะ ส่วนพื้นที่ห่างไกลหรือว่าพื้นที่ท่องเที่ยว ขออนุญาตบวกเพิ่มอีก หกสิบ บาทนะคะ ลูกค้า ค่ะสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ